ไปพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทุกคนเด้อ พาพี่น้องเบิ่งนาข้าว ไปรับลูกยามใดฝนตกยามนั้น จัก จักว่าฝนจักว่าแดด จักอิหยัง
เดี๋ยวสิพาไป สำรวจเส้นทางก่อน
อิหยังเกาะพ่อ
เดี๋ยวจะพาไปสำรวจเส้นทาง ไปรับไปอีกหมู่บ้านหนึ่งก่อน อ่า
ต้นไม้มีแต่ต้นใหญ่ใหญ่บ่
ลามาทางละ ข่อยบ่เคยไปทางนั้นจักเที่ยตั้งแต่ข่อยเป็นเด็กน้อยข่อยพาเจ้าไป ไปทางลัด เบิ่งชมบรรยากาศ
เขาเจ้ามา สร้าง หม้องนั่งเล่น
รีสอร์ท
อยู่สวน เฮ็ดจั่งซี้ก็ดีเดะล่ะเนาะพี่น้อง ถนนใหญ่ โอ้ย ลืมใส่แว่นตา ถนนใหญ่
เราพาแพ้ว่าไปสำรวจเส้นทาง
ข้าวก็ เทิงเหลืองเทิงเขียว
อันนี้อิหยัง
กล้วย ซื้อกล้วยให้แม่นีแหน่
กล้วยทอด ไป
กล้วย อั่น เขาเจ้าปลูกไว้ ที่เขาเจ้าหลายมันก็เฮ็ดได้เนาะพี่น้อง ถนนงาม
ตาหน่อยนี่ พาไปอยู่ถนนแบบเป็นที่เลย ฮะแม่ ถนนถนน ถ้าแพ้ว่ามันจะถนนแบบ ลูกรัง สมัยย้อนยุค แม่เจ้าจำได้บ่ หม้องนี้เจ้าจำได้บ่
เป็นหยัง
เจ้าจำได้บ่
อิหยัง
แสดงว่าเจ้า บ่มีความทรงจำ
เจ้าคือว่าเจ้าบ่เคยมาทางนี้คัน
ตอนข่อยขายไอติมเจ้าจำได้บ่ ที่มาครับนี่นี่มา
อืม
จากโรงเรียนแล้ว
อืม
รถไอติมตอนไปขี่รถไอติมมือแรกที่ไปขายไอติม เจ้าจำได้บ่
โอ้ยถนนก็ได้เบิ่ง
คอยผ้าคอยเหยียบผ้าลูก เหยียบผ้าลูกรถไอติมความไหม คอยยังจำได้เลย
ถนนปานดาวอังคาร เขาเจ้าก็บ่เกรดบ่หยังเนาะ บ่เกรดก็ส่ำเก่าล่ะหวา
บอ มันเป็นช่วงระหว่างรอยต่อระหว่างสองเทศบาลเนี่ย
อ๋อบ่ได้เว้าฮอดว่าเทศบาลว่าว่าเขาเจ้าก็บ่เกรดหวา
กะ แล้วแต่เทศบาลฟังพี่เนาะ
เกรดให้มันเรียบเรียบ แต่เกรดได้มันก็ อั่น รถแล่นคือเก่า ก็มีหลุมมีบ่อคือเก่าล่ะเนาะถนน
บ่เอาหินคุกมาลงก็ได้
เอ้ยว่าถนน ทางเขา โอ้ เขาทางนี้คือเขียวดี โอ้โอ้โอ้ เอิ้ด เขาทางนี้
เอาทั้งนี้เป็นอย่างยังงามจี
ทางนี้
งามเนี่ย
งาม
เป็นอย่างยังงาม
เออ
กูจะบอก
จักหว่านปุ๋ย
เห็นป่ะหญ้าเส้นเดียวกับบ่มี ฮะ
เออ
เข้าใจป่ะ
ฉีดยาฉีด
เออ เอาทางนี้มันงามมันเขียวมันงามอยู่ แต่ว่า
ยามมื้อคืนนี่บ่เป็นตามาดอกเดะเนี่ยพี่น้อง เปลี่ยว
ไม่เปลี่ยวละ
ยาขี้ยุกขี้ยา โจรผู้ร้ายเนาะพี่น้อง มายามมื้อคืน ไฟก็บ่มีหั้นนี่ โอ้ ต้นบักตาล
ต้นมะกรูดก็ปลูกไว้เด้
หน่วย เป็นสมัยแต่กี้ก็ หน่วยตาลเนาะพี่น้อง เบิ่งทางตาหน่อยพามาเด้อ
พามาทัศนศึกษา ที่จะถนนดีหลาย ก็เลย
หลุมเป็นบ่อ
พามาถนนลำบาก ทางนี้เส้นนี้ลัดไปยโสเด้ครับผม เนี่ยทางลัด ไปยโส เสลภูมิแล้วก็ยโส แล้วอำเภอ อำเภอเมืองจังหวัดยโสนะครับ เส้นเส้นทาง
ปื๊ด เบิ่งฝน แหลปื้อปื้อ อ่า หนองน้ำเขาเจ้า เขียวอุ่มลุ่มมันคือเขียววะ
เลิกเลิกมันเลิก
อ๋อ มันเลิกบ่มันถึงเขียวบ่
ชุดไมโครเนาะ
อ๋อ
เป็นหน้าปัง
อันนี้ ทางอิหยัง
ได้
เป็นทางคอนกรีต เป็นทางคอนกรีตแล้วนี่ เป็นทางดีแล้ว
ยโสธร
นาเขาเจ้า แล้งบ่แล้ง แต่ว่าทางเขาเฮ็ดบ่ค่อยแล้ง
งามครับ อ่ะ เดี๋ยวครับ ว่า
ได้หลาย อยากจั่งซี้แหม นั่งเซาเมื่อย อิหยัง
ครับวะ สำหรับ สำหรับเอ่อ คนสัญจรก็จะมาส่งของไงเนาะแม่เนาะ
เออ
ก็จะมาจอด
งามว่าเขา
ส่งวัสดุก่อสร้าง
เจ้ามาจอดนอนจอดกินข้าว เอ้ย โค้งโพดโค้งว่า
เขาคล้องก็ยังบ่ปาน เขาใหญ่ก็ยังบ่ปานน่ะโอ้
เขาเจ้าเฮ็ด
หนู
หนูหนู มีความสุขสุขสุขนั่งไปสุขพามาเบิ่งบรรยากาศเบิ่งธรรมชาติซื่อๆดอกนะ มีไว้ก็ตา หน่อย
จ้า
จ้าสวัสดี